วันนี้อากาศคงเหมาะกับการนอนจริงๆ เด็กน้อยกันยาหลับปุ๋ย พอตื่นมาก็อ้อนพี่ตูนหลังไม่ได้เจอกันหลายวัน น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ ขอขอบคุณคลิปน่ารักน่ารักจากพี่ตูนด้วยค่ะ
หลับสบายเลย ได้ยินเสียงกรนไหมคะ เจ้าอึ่งไข่หลับค่ะ นอนกลางวัน เอ้ย อะไรอ่ะ ใครชน อุ้ย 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 ไม่เจอกันนานเหรอคะ ไม่ต้องมาจุ๊บเลย ดีใจ ค่ะ